ทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดของกรมการพัฒนาชุมชน คือพัฒนากร เป็นคำกล่าวของนายสยามสิริมงคล อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน พัฒนากรก่อนประจำการรุ่นที่ 131 จำนวน 99 ราย ได้ลงพื้นที่ฝึกปฏิบัติงานภาคสนาม ระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคม ถึงวันที่ 2 สิงหาคม 2568 ณ พื้นที่จังหวัดสกลนคร โดยมีนายสมาน พั่วโพ ผู้อำนวยการสถาบันการพัฒนาชุมชน เป็นผู้แทนอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ที่ได้รับมอบหมายเป็นประธานในพิธีส่งมอบพัฒนากรก่อนประจำการรุ่นที่ 131 จำนวน 99 ราย ณ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร โดยนางปริชาติ สุรบัณฑิตวงศ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการพัฒนาชุมชน เป็นผู้กล่าวรายงานส่งมอบ นายองอาจ ซองทุมมิน พัฒนาการจังหวัดสกลนคร กล่าวรายงานภาพรวมจังหวัด ในการนี้ นายสราวุธ สุวรรณจูทะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นผู้รับมอบ พร้อมกล่าวต้อนรับอย่างอบอุ่น พัฒนากรก่อนประจำการรุ่นที่ 131 ได้ลงพื้นที่ศึกษาเรียนรู้กิจกรรมงานพัฒนาชุมชน ณ หมู่บ้านเรียนรู้บ้านดอนกอย รวม 5 วัน ระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคม ถึง 21 กรกฎาคม 2568 โดยนายองอาจ ซองทุมมิน พัฒนาการจังหวัดสกลนคร นายอำเภอพรรณานิคม พัฒนาการอำเภอพรรณานิคม หัวหน้าส่วนราชการ และพ่อแม่ครัวเรือนรับรอง นำโดยนางถวิล อุปรี ประธานกลุ่มย้อมครามบ้านดอนกอย กล่าวต้อนรับพัฒนากรก่อนประจำการรุ่นที่ 131 พัฒนากรก่อนประจำการรุ่นที่ 131 ได้ลงพื้นที่ศึกษาเรียนรู้กิจกรรมงานพัฒนาชุมชน ณ บ้านดอนกอย ระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคม ถึง 21 กรกฎาคม 2568 ทั้งนี้เพื่อฝึกประสบการณ์การทำงาน ฝึกการใช้ชีวิตร่วมกับชุมชน และร่วมกิจกรรมฐานเรียนรู้ที่โดดเด่นของบ้านดอนกอย จำนวน 4 ฐานการเรียนรู้ ได้แก่ ฐานที่ 1 ผู้นำชุมชนเข้มแข็ง ฐานที่ 2 ความมั่นคงทางอาหารและป่าชุมชน ฐานที่ 3 ด้านการบริหารจัดการทุนชุมชน ฐานที่ 4 ผ้าไทยใส่ให้สนุก ทั้งนี้เพื่อให้พัฒนากรก่อนประจำการนำความรู้จากภาควิชาการมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่จริงให้เกิดผลเชิงรูปธรรม ส่งท้ายด้วยกิจกรรมสายใยพัฒนากร 131 สานสัมพันธ์บ้านดอนกอย โดยได้รับเกียรติจากพัฒนาการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดกิจกรรม กิจกรรมประกอบด้วยการบายศรีสู่ขวัญและการแสดงสี่ภาคของพัฒนากรก่อนประจำการ บรรยากาศกิจกรรมเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความอบอุ่น วันที่ 22 กรกฎาคม 2568 พัฒนาการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานพิธีส่งมอบพัฒนากรก่อนประจำการแก่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ ในพื้นที่จังหวัดสกลนครทั้ง 18 อำเภอ ระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคม ถึงวันที่ 2 สิงหาคม 2568 พัฒนากรก่อนประจำการรุ่นที่ 131 ได้ดำเนินการจัดเวทีประชาคมร่วมกับชุมชน เพื่อวิเคราะห์ศักยภาพของชุมชน โดยใช้เครื่องมือ แผนที่เดินดิน SWOT Analysis และ MetaPlan นำไปสู่การนำเสนอแผนโครงการ โดยใช้ทุนชุมชนทั้ง 5 ด้าน เป็นพื้นฐานภายใต้แผนงาน โครงการทำเองและทำร่วม โดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ พัฒนากรก่อนประจำการรุ่นที่ 131 ดำเนินโครงการที่เกิดจากการเวทีประชาคม ค้นหาศักยภาพและความต้องการของชุมชน โดยไม่ใช้จ่ายงบประมาณของทางราชการ 33 โครงการ อาทิ 1. ส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชน 2. การพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เช่น OTOP OTOP นวัตวิถี 3. การจัดหาทุนชุมชน เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กขคจ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยใช้เทคนิคไอทีในการปฏิบัติงานภาคสนาม วันที่ 25 และ 26 กรกฎาคม 2568 เป็นการนิเทศพัฒนากรก่อนประจำการรุ่นที่ 131 ติดตามการฝึกปฏิบัติงานภาคสนาม ณ หมู่บ้านฝึกปฏิบัติจำนวน 33 หมู่บ้าน ตลอดระยะเวลาที่ฝึกปฏิบัติงานภาคสนาม วิทยาลัยการพัฒนาชุมชน มุ่งส่งเสริมให้พัฒนากรก่อนประจำการได้เรียนรู้ และสะสมประสบการณ์ การปฏิบัติงานในภาคสนาม ให้สามารถทำงานในตำแหน่งพัฒนากร ในการเป็นนักขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็ง ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี